ตลาดอยู่เวียดนามในยามเช้าคือว่าคึกคืนดีขนาดเลย โห เนี่ย อะไร โอ้ยมันจะออกแล้วหั่น เอาเฮ็ดแนวใดกินน่ะ
ต้มเนาะไอ้เด็กต้ม
ต้มกินเลย
ต้มแล้วขากินดวงมันกว่า
อ๋อ
คนลาวพูดกินอ่ะ
บ่กิน
เออเอาลาวมาได้อีกก่อน อันนี้แล้วไหม
ขายกล้วย <laughs> อยู่ภายในตลาดเพิ่นจะขายเครื่องอยู่แคมทางจังซี่เลยเนาะขายเป็ดขายไก่ขายแนวอยู่แนวกินเนาะ เครื่องปลูกของฝังคือเพิ่นจะเอามาขายนี่เลยเฮ้ยเพิ่นขายมาน้อยนี่ผู้ใดที่แบบอยากได้หมานี่เพิ่นเอามา <laughs> โอ้น่าฮักสุดครบนี่เขามัดจะนี่เลย <laughs> สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้นุ่นกะ สิพาพี่น้องเนาะไปเลาะตลาด อยู่ในชนบทของเดียนเบียนฟูเนาะว่าตลาดเพิ่นขายแนวอยู่แนวกินกันจังใดแล้วก็การสัญจรของเพิ่นเนาะเป็นจังใดเนาะอยู่ภายในตลาดเนาะเพราะว่าตอนนี้คือเฮาย่างมาฮอดปากทางเฮาสิเข้าไปเลาะตลาดแล้วเดี๋ยวเป็นแนวใดเนาะนุ่นก็สิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศใน ตลาดแล้วก็การขายแนวอยู่แนวกินการค้าขายของคนเวียดนามเนาะเพิ่นเฮ็ดจังใดไปมาจังใดเดี๋ยวนุ่นก็สิพาพี่น้องไปเบิ่ง บรรยากาศอยู่ในภายในตลาดกันเลยเนาะพี่น้องไป นี่เนาะบรรยากาศ อยู่ภายในตลาดเพิ่นจะขายเครื่องอยู่แคมทางจังซี่เลยเนาะขายเป็ดขายไก่ขายแนวอยู่แนวกินเนาะ เครื่องปลูกของฝังคือเพิ่นจะเอามาขายนี่เลยเฮ้ยเพิ่นขายมาน้อยนี่ผู้ใดที่แบบอยากได้หมานี่เพิ่นเอามา <laughs> โอ้น่าฮักสุด เอามาขายได้เนี่ย เนาะอันนี้ก็จะมีสองแยกเนาะพี่น้องแยกไปทางพุ่นกับแยกไปทางพี่เนาะ เลือกเอาเองนะไปทางใด มาตลาด แบบรถถีบคักเลยเนาะขี่รถถีบมาตลาดนี่ ต่างเป็ดต่างไก่ โอ้ มาซื้อแบบ มาซื้อขายกันในน่าจะเป็นเครื่องปลูกของฝังของเขาเจ้าแล้วก็เขาเจ้าเอา มา ขายอยู่ตลาดเลย เลาะ
ปลาน้ำผัดโดด มาดิ
ไข่ก็ยังใส่ข้าวเปลือกมาอยู่ <laughs> เอามาขายแบบสดๆ เฮามาเบิ่งบรรยากาศ ตลาดในยามเช้าเนาะว่าคึกคืนส่ำใด อันนี้บ่แม่นตลาดใหญ่เด้ออันนี้น่าจะเป็นตลาด เพิ่นขายเครื่องขายของในยามเช้านั่งขายอยู่แคมทางคืออยู่บ้านเฮานั่นแหละ นี่ ขายแนวอยู่แนวกินเนาะ ไทดำหมดเนาะ
Cây xấu bao nhiêu cân đấy cháu?
เป็ดไก่
Hành cây xấu xấu đấy bao nhiêu?
โอ้โห ปูคืออยู่บ้านเฮาเลย ผักกูดงองแม่นหยังก็คือบ้านเฮาเลย <laughs> อืม ขายแนวใดตัวปูเนี่ย
Bây giờ 12 con.
โล 12,000 โล 12,000 ก็ส่ำเงินกีบเนาะ ถามซื่อๆ <laughs> เอาเบิ่งเนาะ
Không phải trăm đâu.
นี่มันปั่นจักรยานมาขายเครื่อง เลยก็มาปูขายจั่งซี้เลย อยู่แคมทางเนาะ ส่วนหลายก็คือเราจะ สนทนาเป็นภาษาลาวเลย <laughs> เอาไม้เนาะหยังเนาะ มะเขียบ ขายแนวใด
Đâu
โล 30โอ้ เพลงอยู่เด้อ <laughs> มาเบิ่ง โอเค ขายผักขายหยังเนาะ มันแต่ผักอันเราบ่เคยกิน หลายชนิดอยู่ อยากลองกินเนาะขิวพี่น้อง กล้วยโอ้โฮกล้วยสุกคาต้นเพิ่นเอามาขาย แต่แซ่บเนาะ เพิ่นขายหวีเท่าใดกล้วย 40,000 เออเอาหวีหนึ่งก่อน คือกันหมดหวะ คือกันหมดบ่
ไม่กินไงอ่ะ
เอามากิน
ได้ 5.000.เอาอีกอ่ะ เอาอีกอ่ะ
แม่นเอานั้น เพิ่มให้ มีเพื่อให้อีก แนวใดวะ
Đây 7.000 nhá.
แม่นวะ 10,000 ขอบใจนะ โอ้โฮ ซื้อ 10,000เพิ่มให้อีก เพิ่มให้อีกหวีหนึ่ง <laughs> อันนี้สิซื้อไปกินตอนเช้านี่เพราะว่าเงินเฮายังเหลือ80,000 กีบเนาะ <laughs> 80 ดง <laughs> ยังเหลือ80 ดงว่าเฮาสิกินหยังได้เดเนาะเพราะว่าอันเฮาซื้อกล้วยไปแล้ว เนาะ10 ดง แล้วก็ยังเงินค่าน้ำมันรถของเฮาเด้โอ้โห โอ้โห ครบนี่เขามัดจะนี่เลย <laughs>
Đây nào
มันขาย
Chả rẻ đâu đấy, đấy. Phải nói giá bán thôi.
ขายข้าวขายอย่างเนาะ ขายทุกอย่างคืออยู่บ้านเฮาเลย ขายหอยขายกระปู กระปูโลเท่าไหร่ กระปูโลเท่าไหร่
Đồ hé này, na xe đang.
อ๋อ
Này
หมักซู
đang đẩy đấy. Xoài đi em ơi, xoài ngon lắm, xoài.
มะม่วงยังมียามนี้ พระเจ้ามาขายสดๆ โอ้โห นี่คือตัวปลานะปลา ตัวใหญ่ ยังมีชีวิตอยู่ <laughs> โอ้ยฝั่งนั่นก็แบบก็เป็นตลาดคือกันได้หั่น เขาย่างไปเลาะทางนั้นเบิ่ง มีรถอันนี้
Cháu
ป้ามากอกน้ำคือใหญ่แท้ หน่วยบ่ก็ใหญ่เด้ กอกน้ำ
กองน้ำเวียดนาม
Qua đi.
รถเท่าไหร่อันนี้
Đây à?
ฮะ
Được sao quá cháu.
โล20,000ทำได้
Áo đi.
เอาอีก
Hờ ái mấy.
<laughs> อยู่เดียนเบียนฟูเนาะส่วนหลายก็คือจะเป็นไทดำเนาะเราสามารถเว้าลาวเขาเจ้าก็เข้าใจเลยเนาะ นี่เขาจะถามผักอันนี้ อัน ผักอันนี้เป็นผักอย่างอันนี้
Không phân nữa này.
ผักอย่างอันนี้
Hôm nay
หอมแดง บ่เคยกินแซ่บบ่ แซ่บบ่
ăn
เขาเจ้ากินกับหยัง
เอาไปกินกับเป็นเจ้าสงเถอะเนาะเอาไปกับ
เฟออย่างข้าวเปียก <laughs> คือตรง อ๋อถามได้มาเที่ยวแต่ว่าบ่เคยกินก็เลยถามอันนี้เคยกิน
Ừ,
อันนี้ก็แซ่บบ่
อันนั้นแกงหน่อไม้ใส่แซ่บ
cạnh nó ăn lên
<laughs>
phải biết quá.
ขายกล้วย <laughs> เขามานั่งขายข้าวสารจังซี่เลย ของไผของมันแบบ เฮาสีมาขายเอง <laughs> แต่ข้าวเขางามงาม เป็นสีแบบ เนาะ เขาย่างโลคือตลาดบ้านเฮาเลยเนาะพี่น้อง คอยโละคอยโละ อ๋อ ที่จริงนะคันว่าเฮาเอารถมานี่เขาเจ้า สัญจรขี่รถจักรไปมานี่คืออยู่บ้านเฮาเลย <laughs> ตีตาสัญญานี่อย่างนะต่างๆเนาะ โอ้มันอันนี้ความพิเศษเนาะน้ำหวาน หมักลำไยปิดสดๆจากต้นถามว่าโลเท่าไหร่มังลำไยนี่
3 5 nghìn một cân.
ฮะ
35 cân cân.
35นี่เนาะ ก็คือเฮาฮอดจุดนี้จะเป็น สองแยกพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นขายเครื่องจังซี่เบิดแหละขายแนวอยู่แนวกินเนาะขายอาหารพื้นบ้านอยู่เวียดนามเนาะแต่ว่าก็คืออยู่บ้านเฮาเลยก็คืออาหารลาวนั่นแหละ คันว่าเฮาซื้อแล้วมาแต่งกินก็เป็นอาหารลาวเลยเนาะแบบแซ่บๆแต่ว่าบางผักบางชนิดเฮาก็บ่เคยกินเนาะบางชนิดก็ เคยกินเนาะ นี่ โห มันขายหมาน้อยเด้ ขายหมาน้อย <laughs> มันกำลังน่าฮักสุด ผู้ใดที่ต้องการเลี้ยงมาซื้อได้เลยอยู่ตลาดเนาะมีขาย โอ้นี่ เพิ่น กางเครื่องมาขายเนาะแบบจังซี่เลย เต็มคาราเบลเข้ามา มีครบหมดทุกอย่าง เขาเจ้ากินอันผักเขาเจ้าขายอยู่นี่นะ มีเม็ดผักคืออยู่บ้านเฮาเลยผักหวานผักหยังเขาเจ้าขายเบิดหมาก หมากไม้หมากหยังนะแต่ว่าปิดสดๆจากสวนเขาเจ้าตี้มาขายแบบสดๆเลยนั่นเบิ่งน่ะ
5 nghìn một bé thôi. Rẻ mà.
เอาทุ หัวนะเนาะ โอ้ตลาดยาวเหยียดพี่น้อง การสัญจรในยามเช้าเนาะก็คือค่อนข้างคึกคืนเนาะพี่น้อง เขาเจ้าปั่นอันรถถีบมาขายเครื่องขายของอยู่นี่เนาะโอ้เนาะ คืนขนาดเลย นี่เนาะพี่น้อง การสัญจรค่อนข้างคึกคืนไปใส่บีบแกเนาะขี่รถแบบโอ้ ขายเครื่องนี่ เต็มคาราเบลเลยเนาะผู้ใดก็ต่างแบบ
Xin chào có hoa với bà nhé.
ต่างหลายเนาะ อันนี้เป็นตลาดแคมทางเนาะบ่แม่นตลาดใหญ่นะพี่น้อง ขนาดตลาดแคมทางเนาะมีครบหมดทุกอย่าง ส่วนหลายอยู่พี่คือเขาเจ้าจะ ขี่รถจักรเนาะ นี่ โห
Em mà sao mà mai đi con lòng mới.
ผู้ขายเครื่องก็มีขายเครื่อง กินขายแนวอยู่แนวกินก็มีขายผักขายมีขาย ทุกอย่างเนาะส่วนหลายก็คือจะเป็นผลปลูกของคนอยู่ในเวียดนามแหละนุ่นเบิ่งเขาเจ้าน่าจะบ่ได้ซื้อมาขายเบิ่งก็ฮู้แบบสดๆหั้นน่ะมานั่งขายอยู่ตลาดเนาะผักหวานนี่โอ้เขาขายมัดบักใหญ่จังซี่เนาะโอ้เป็นตากินเนาะเอาไปซุปนี่คือแซ่บอยู่ นี่เนาะ หลายคนคือขี่รถจักรขี่รถถีบเนาะพี่น้องคึกคืนขนาดเลยในยามเช้าเนาะ ไข่เป็ดไข่ไก่นี่น่าจะเป็นเจ้าของมานั่งขายเองเลยเด้นี่ ร้านขายเฟอ ข้าวเปียกเนาะอันนี้เฟออยู่บ้านเขาเจ้า มาขายเครื่องก็มากินเฟอกินหยังโอ้โห นี่เนาะ ตลาดอยู่เวียดนามในยามเช้าคือว่าคึกคืนดีขนาดเลย นี่เขาย่างเลาะซื้อเนาะ มาเบิ่งรถ <laughs> รถหลายแท้หลายว่า หมักไหม้เนาะสดๆเลยเบิ่งได้ไข่ไก่นี่คือจะเป็นไข่ไก่หากับไข่มานี่พี่น้อง โอ้โห ถือว่า มาเวียดนามครั้งนี้เนาะซึ่งมาเจอสิ่งแปลกใหม่เนาะ คือ พระเจ้ามาขายเครื่องขายของอยู่ตลาดนี่จะเป็น คน นั่นเนาะโอ้โห เนี่ย ปลาไหล โอ้ยมันจะออกแล้วหั่น มันจะออกแล้วหั่น อ๋อตัวบักใหญ่เนาะ เอียน แนวกินอันแปลกใหม่โอ้ย อันนี้มากอย่าง
เต้น
โอเคเอาเฮ็ดแนวใดกินอ่ะ
ต้มเนาะไอเด็กต้ม
ต้มกินเลย
ต้มแล้วขากินดวงมันกว่า
อ๋อ
คนลาวผู้กินอ่ะ
บ่กิน
เอาลาวมาได้อีกอ่ะ
โลเท่าใดอ่ะ
อันนี้โล15ปั้นอันนั้นน่ะปั้น3เหรียญ
อ๋อ ขอบใจ อยู่ลาวบ่เคยกินเนาะมานั้นเอาไปเอาอยู่ลาวมา <laughs> เอาอยู่ลาวมาขาย มีคนมาขายสุดจังซี่อีก ป้านี่ ไม่อย่างเขามาขายเบิดเลย อ๋อเข่าความงาม ข้าวเจ้าอ่ะ โลเท่าไหร่ โลเท่าไหร่
15
โล15,000
18
18,000เน้นขี่รถเนาะ บ่เน้นสี่เครื่อง <laughs> โอ้ย โอ้ยเฮ็ดหยังนี่ รู้ว่าเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังอันนี้พอ
Dạ,
น้ำเค็ม บูนะ กุ้งน้ำขายแบบสดๆจังซี่เลย
Nào có cân to nhỉ?
โอ้พริกมีสีนี้ด้วย สีม่วงกับสี นี่เนาะ สีเหลือง หอยไม่อย่างเนาะโอ้โห นี่ แนวโด่งไม่ต้องย่านไม่ได้กิน มาขายเลยเนาะ โอ้โห เอียนเนี่ยโตบักใหญ่เนาะ อ๋อทุน ตัวน้อยก็มี เขาเจ้าเล็งรถมาแล้วก็ผู้ใดที่แบบไปซื้อเครื่องอะไรเขาเจ้า มาจอดรถซื้อเลยแล้วก็ไปโตเนาะ ข้าวสารอยู่พี่ยังถูกกว่าอยู่บ้านเฮาอีก อยู่บ้านเฮาข้าวงามจังซั่นโล20,000เนาะอยู่พี่โล18โล15,000เนาะ ไข่เป็ดแล้วก็มีไข่เป็ด อยู่แคมอีกเนาะ นี่จังซี่เลย เบิ่งไปก็ยิ้มไปเนาะคือว่า นั่นเนาะ ดีงาม
Lấy bên dưới
อยากกินแนว หอยปักพวงเนาะที่เขาแกะออกก็ได้มีหมด มักซิดา มะนาวอยู่พี่คือคล้ายๆมะเกี้ยงพี่น้อง ดอกมะฮุ่งเขามาขายเขาเฮ็ดหยังกินเนาะ ดอกมะฮุ่งนี่เอามาขายนี่เฮ็ดหยังกินเนาะ เฮ็ดหยังกินได้ ดอก ซุป ว่ะ อ๋อ ต้มกับแจ่วเนาะ ดอกมะฮุ่ง เขาเลาะก็โดนเติบ เนาะทางออกแล้วเขาเจ้าเข้ามาแล้วก็ออกไปทางพุ่นเนาะ ตอนนี้คือนุ่นสิได้ออกไปแล้วเพราะว่าเฮามาเลาะตลาดนี่ก็ โดนเติบเนาะก่อนที่แบบ พอจุดนี้โอ้ยขาลอยแล้วเนาะตลาดเขายาวเหยียดขนาดเนาะการค้าขายอยู่พี่คือมีการแข่งขันสูงเนาะ หลายคนก็โอ้ ตุดตาดตุดตาดบีบแก่เนาะพี่น้อง ไปเรื่อยๆ แนวกินนี่ถือว่าสดเนาะเอาอยู่สวนมาขายนั่งขายอย่างซี่เลย นี่ เราจะกลับแล้ว ตอนนี้เนาะนุ่นว่านุ่นสิกลับแล้วแต่ว่ากล้วยของเราคือยังหลายแฮงเมื่อกี้นุ่นกับตะก้องกินไปอันวีที่เขาเจ้าแถมนะยังบ่หมดเนาะแต่ว่านุ่นสิเอาไปให้ผู้ใดก็ได้อยู่แถวนี้เนาะจะเอาไปให้เขาเพราะว่าเฮาสิออกไปนี่ไปนั่นแล้วมันยุ่งยากติ้วกล้วยเด้นะนุ่นเอาไว้กินหน่อยนึงแล้ว 2-3 หน่วยเนาะเพราะว่าเอาไปหลายก็บ่หมดเนาะเดี๋ยวสิเอาไปให้เขาแถวนั้น
Cô đi mua thì mua tất cả giá kia bây giờ đi
แม่ ฮัลโหล เอาให้ ซื้อเมื่อกี้เรามันหลายเกินไปเฮาสิย่างไปลิ้น เอาให้เจ้ากินเพราะว่า โดยเมื่อกี้ซื้อแล้วเขาเจ้าแถมมันหลายเกินไปเฮาจะย่างไปลิ้นมันหนัก <laughs> เข้าใจ